พระพุทธเจ้าตรัสว่าฉันทมูลกาสัพเพธัมมา ธรรมทั้งปวง มีความอยากเป็นมูล หมายความว่าที่เราทำอะไรดำเนินชีวิตกันอยู่เนี่ย ก็อยู่กันด้วยความอยากเป็นต้นเค้า ทีนี้ความอยากมีสองอย่าง ความอยากที่เป็นกุศลเรียกว่า กุศลฉันทะ ความอยากที่ เกื้อกูลแก่ชีวิต แล้วก็ อกุศลฉันทะเรียกว่าตัณหา นะ ถ้าพูดว่าภาษาชาวบ้านง่ายๆ ตัณหา คืออยากเอาให้ตัวได้ นี่เป็นฝ่ายอกุศล อยากเอาให้ตัวได้ ทีนี้ความอยากที่เป็นกุศลฝ่ายดี อยากทำให้มันดี อยากทำให้มันดีนะ คู่กันนะ จำไว้ อยากเอาให้ตัวได้ อันนี้เป็นตัณหา อยากทำให้มันดี อันนี้เป็นฉันทะ ฉันทะเนี่ยเรียกเต็มก็กุศลฉันทะ บ้างธรรมฉันทะ บ้างกัตตุกัมมจาตาฉันทะ เอาละก็เป็นว่าฉันทะเรียกสั้นๆ ความอยากทำให้มันดี แล้วก็ความอยากเอาให้ตัวได้ ไอ้อยากให้ตัวได้เนี่ยเรียกว่าตัณหา